จะพาไปกินกุยช่ายแป้งบางกรอบเจ้าแรกใน thai นะคะ ที่กรอบนอกนุ่มในแล้วก็กุยช่ายของเขานี่เป็นแบบแท่งด้วยค่ะ
อื้อฮือ
จะอร่อยขนาดไหนตามไปกินมาพร้อมกันเลยค่ะ พาไปกันที่ตลาดอตกตะจตุจักรนะคะ กรุงเทพมหานครมีร้านกุยช่ายเจ้าดัง ที่ชื่อว่ากุยช่ายอาม่าค่ะ เป็นเจ้าแรกที่ทำแบบแท่งแล้วก็แป้งของเขานี่นะคะ บางกรอบกรอบนอกนุ่มในด้วย การันตีถึงความอร่อยจากลูกค้าที่ได้ลองทานเนี่ยโอ้โหติดอกติดใจกันแทบทุกคนค่ะ เพราะว่าตัวแป้งของเขาค่ะ บางกรอบ กรอบนอกนุ่มในด้วย
โอ้โฮ อันนี้กุยช่ายหรือว่าพิซซาครับ
กุยช่ายค่ะกุยช่ายนะคะเขาบอกว่าแป้งของเขาเนี่ยมีรสชาตินะไม่จืดเหมือนร้านทั่ว
<chuckles>
ๆ ไปนะ แล้วก็สามารถทานได้แบบไม่ต้องจิ้มน้ำจิ้มเลย
ครับ
เพราะอร่อยอยู่แล้ว
โอ้โฮ
สอบถามเลยค่ะเจ๊หมวยเจ้าของร้านนะคะ เป็นรุ่นหลานของอาม่าเนี่ยเล่าให้ฟังว่าไอเดียกุยช่ายแป้งบางกรอบเนี่ยมาจากอาม่าที่ทอดขายในสมัยก่อนอยู่แล้ว อาม่าก็เรียกว่าแปะเปือย คือกุยช่ายที่ไม่ได้ห่อ แต่พอรับช่วงต่อเนี่ยก็เลยทำขายเฉพาะแบบปั้นแล้วก็นึ่งเท่านั้น จนกระทั่งเขาบอกว่าเมื่อ หกเจ็ด เดือนก่อนหน้านี้เนี่ยอยากจะเพิ่มเมนูกุยช่ายให้มันหลากหลายมากขึ้นค่ะ
ครับ
เลยเอาไอเดียกุยช่ายทอดแป้งบางกรอบของอาม่าเนี่ยลองมาทำดูปรากฏว่าโอ้ยขายดีเลยค่ะ ลูกค้านี่ติดอกติดใจ จนทำขายมาอย่างต่อเนื่องเลยเขาบอกว่าเคล็ดลับอยู่ที่แป้งกุยช่ายนี่แหละ ต้องตัดเป็นแผ่นบางๆนำไปนึ่งสุกก่อนแล้วค่อยเอามาทอด
โอ้โฮ
จนทอดแบบกรอบนอกนุ่มในแบบนี้ค่ะ นี่นี่นี่ที่กำลังทอดอยู่นี่นะคะ
ครับ ปกติเราจะเห็นแบบหนา ๆ นะ ชิ้นใหญ่ ๆเนาะเออ
หนาๆอันนั้น อันนี้เขาบอกว่าเคล็ดลับอยู่ที่นี่เลย
โอ้โฮ
บางๆกรอบๆแบบนี้นี่แหละอร่อยมัดใจลูกค้า เขาบอกว่าหลังทอดเสร็จนะ เป็นเคล็ดลับเลยนะ ต้องใช้พัดลมเป่าทันทีคือจะช่วยเพิ่มความกรอบมากยิ่งขึ้น
ครับ เปิด แล้วแล้ว แล้วเปิดเบอร์อะไรครับ เบอร์ หนึ่ง เบอร์ สอง เบอร์ สามครับอ๋อ
ได้ทุกเบอร์นี่ใช้พัดแบบนี้ก็ได้นะคะก็กรอบเหมือนกัน
อ๋ออ๋อครับครับ
เขาบอกว่าทุกชิ้นของเขานะ มีคุณภาพได้มาตรฐาน วางทิ้งไว้จนเย็นแล้วก็ยังกรอบอร่อยอยู่
อื้อฮื
ส่วนราคาขายค่ะ
อ
ก็อาจจะสูงนิดนึง แต่ว่าถ้าเทียบกับความอร่อยนี่อาจจะคุ้มนะ
อา
ราคากล่องละ แปดสิบ บาทค่ะ นอกจากนี้ทางร้านก็ยังมีกุยช่ายแบบดั้งเดิมนะคะ ก็แบบนึ่ง แล้วก็แป้งนุ่มเนี่ยก็มีให้เลือกทานหลายไส้
อ๋อ
ไม่ว่าจะเป็นกุยช่ายมันแก้วเผือกหน่อไม้อะไรแบบนี้มีเหมือนกันทุกไส้
ครับ
เขาบอกว่าปั้นมือสดใหม่ทุกวันราคาขายก็นั่นแหละ สิบ ชิ้น แปดสิบ สิบห้า ชิ้น หนึ่งร้อยยี่สิบ สามสิบห้า ชิ้นก็ สองร้อยแปดสิบ บาทอะใครสนใจนะคะก็ไปอุดหนุนกันได้นะคะ ที่ร้านกุยช่ายอาม่าตลาดอตกจตุจักรนั่นเอง ตั้งอยู่ระหว่างล็อก สิบทับห้า ถึง สิบทับหก เปิดตั้งแต่ เจ็ดโมงครึ่งเป็นต้นไปค่ะ
อ๋อ นี่ลองไปชิมกันได้ อันนี้บางเหลือเกินนะครับ
บางมากแต่เขาบอกว่านี่แหละ
โอ้โฮ
คือเคล็ดลับความอร่อยของร้านเขาเลย
ครับเห็นแล้วก็หิวนะครับ